สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ thaiforexschool.com เว็บไซต์ของนักลงทุนยุคใหม่ Thai Forex School Daily Outlook Analysis ครับ วันนี้เช่นเดิมนะครับมาเจอกับผมกับพี่ปรันเนอร์นะครับประจำวันที่ 26 นะครับเดือนสิงหาคมปี 2556 ครับ ขณะนี้เวลา 10 โมงเช้านะครับ ก็วันนี้นะครับเช่นเดิมเราก็จะมาวิเคราะห์ค่าเงินนะครับ ยูโรเทียบดอลลาร์นะครับถึงแนวโน้มประจำวันวันนี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ วันนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับโบรกเกอร์มาใหม่นะครับเข้ามาตีตลาดในเอเชียนะครับผู้สนับสนุน Thai Forex School อย่างเป็นทางการนะครับโบรกเกอร์ FBS นะครับที่ เป็นพันธมิตรกับ Thai Forex School นะครับลองเข้าไปใช้กันหรือยังนะครับสำหรับเรื่องการฝากการถอนที่ผ่านธนาคารไทยได้นะครับการโอนเงินเข้าออกนะครับแล้วก็ที่หลายๆคนชอบเลยนะครับก็คือเรื่อง Spread นะครับ 0.03 0.3 นะครับที่ไม่มีการทางออก Spread นะครับ Spread ตายตัวทุกค่าเงินนะครับรวมไปถึง Request ด้วยนะครับ เข้าปุ๊บติดปั๊บนะครับแล้วก็ไม่มีบัญชี swap นะครับอย่าง swap เนี่ยคืออะไรก็คือ บัญชีอย่างสมมุติว่าบางโบรกเนี่ยถ้าเราถือออเดอร์ไปนานๆนะครับเขาก็จะคิดบัญชี swap ของเรานะครับก็คือบวกบวกเพิ่มเรื่อยๆครับแล้วแต่ จำนวนล็อตนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับวันด้วยอย่างเช่น บางโบรกนะครับบวกขึ้นไปสมมุติว่าลงไป 0 0.1 นะครับก็บวก swap ขึ้นไปนะครับก็ประมาณก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะฮะแต่ถ้ารวมกันเนี่ยก็ หลายๆวันติดๆกันเนี่ยก็ถือว่าหลายดอนอยู่นะฮะถ้าหลายบัญชีรวมกันนะครับก็ลองไปใช้ดูนะฮะสำหรับบัญชี swap นะครับ มาต่อกันเลยนะครับเข้าเรื่องกันเลยนะ สำหรับแนวโน้มนะครับของ ยูโรเทียบดอลลาร์นะครับว่า มีแนวโน้มยังไงกันบ้างนะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเป็น strong move ยาวเลยนะครับ เนี่ยครับทำให้มีจุดสูงสุดอยู่ที่ 1.3409 ครับแล้วก็มีจุดต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ 1.332 1.3323 นะครับ วันนี้ไฟดับนะฮะก็เลยคอมก็เลยรวนนิดนึงนะครับ นะครับเร่งการวิ่งก็ค่อนข้างเยอะนะครับอยู่ที่ 77 pip นะครับสำหรับบล็อก4ตำแหน่งครับ มาดูนะครับสภาวะข่าวนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะวันศุกร์ที่ผ่านมาดอลลาร์นะครับก็ปรับตัวสูงขึ้นนะครับในขณะที่ยูโรก็ไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรมากนักนะครับประธานเฟดสาขาดัสซัสนะครับก็ เชื่อว่าเศรษฐกิจเนี่ย ของสหรัฐเริ่มแข็งแรงพอที่จะมีการปรับลดอัตราสินทรัพย์นะครับ และเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยก็มุ่งอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็มีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะครับซึ่งอาจจะต้องมีการประเมินค่าใช้จ่ายเพื่อเทียบกับการดำเนินการ เชิงนโยบายต่อไปด้วยนะครับทางด้าน ยูโรเองเนี่ยนะครับ ยูโรเองก็ได้รับการสนับสนุนจากความเห็นของสมาชิกสภาปกครอง ECB ครับ นาย ดาวโทนี่นะครับซึ่งเขายอมรับว่า กระแส ของข่าวนะครับดีนะครับล่าสุดจากโซนยูโรเนี่ยที่ทำให้ ก็เลย ไม่มีข้อโต้แย้งอะไรมากนะครับก็ เพื่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้นะครับการประชุมที่ เจสันโฮนะครับทุกปีก็ปกติเนี่ยนาย ประธานเฟดนะครับมาเลย ก็จะออกมานะครับเข้าบอกถึงนโยบายนะครับเกี่ยวกับใบ้นะครับใบ้นโยบายว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่ปีนี้เนี่ยเบเนเก้นะครับนายเบเนเก้เนี่ยไม่ได้เข้าร่วมประชุมนะครับแต่ก็ให้รองประธานเฟดนะครับเข้ามาแทนนะครับข้อมูลข่าวเนี่ยโดยรวมเนี่ยจึงไม่มีความสำคัญนะครับเท่าที่ ไม่มีความสำคัญมากนะครับในตลาดแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยตัวนายมาริโอดากินะครับ แล้วก็ประธานของ BOE นะครับก็ไม่ได้เข้าร่วมด้วยนะครับในการประชุมครั้งนี้ดังนั้นเนี่ยความสำคัญของการประชุมครั้งนี้เนี่ยจึงลดน้อยลงกว่าปีที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับแทบจะไม่มีผลต่อตลาดเลยนะครับถึงแม้ว่า บางรายนะครับมีความคาดหวังว่าการอภิปรายเกี่ยวกับการกระตุ้นนโยบายเชิงเศรษฐกิจของเฟดนะครับ อาจจะมีข้อมูลเชิงลึกอะไรบ้างนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับในการประชุมของอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็มีข่าวในโซนยูโรเองนะครับ โทษทีนะครับในฝั่งของดอลลาร์นะครับสหรัฐเนี่ยก็อยู่ในทุ่มครึ่งครับปริมาณการซื้อคำสั่งซื้อสินค้าคงทนพื้นฐานนะครับปริมาณการสั่งซื้อสินค้าคงค้างนะครับ2ตัวนี้นะครับ ในรอบของทุ่มครึ่งนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับ ไม่ค่อยมีข่าวอะไรมากนะครับเรามาดูแนวโน้มนะครับจาก Time Frame Day กันก่อนนะครับ Time Frame Day ผมให้กรอบอยู่ประมาณนี้ก่อนนะครับ 1.13416 นะครับ 1 ตำแหน่งแล้วก็มี ตรงนี้นะครับ 1.3330 นะครับ ตอนนี้เนี่ยจาก Time Frame Day เราจะเห็นได้ว่า ช่วงประมาณ อันนี้วันจันทร์วันศุกร์วันพฤหัสนะครับพฤหัสเนี่ย เป็น pin bar นะครับเป็น pin bar หางยาวๆนะครับซึ่งบ่งบอกถึงลักษณะ ที่จะมีแนวโน้มขาขึ้นต่อนะครับ มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นต่อครับ ตรงนี้ แล้วจะขึ้นแล้วเราจะ buy ตรงไหนเนี่ยลองมาดูนะลองมาดูจาก time frame เล็กนะครับขึ้นมาแล้วอาจจะตำแหน่งแรกที่จะมาปิดก็คือตรงนี้ก่อนนะครับ1ก็คือ 1.3416 นะครับ ตรงนี้ก่อนแล้วก็อีกโซนหนึ่งนะครับที่เป็นจุดสูงสุดนะครับ 1.3452 นะครับ แต่น่าจะอยู่ในกรอบนี้ก่อนนะครับถ้าทะลุยังไงเนี่ยค่อยดูใน time frame เล็กแล้วค่อยพิจารณาตามอีกทีนะครับแต่ time frame ใหญ่อย่าง daily เนี่ยถ้าใครเทรด daily เนี่ย อาจต้องรอนะครับรอสัญญาณของแท่งการปิดตัวของแท่งที่ชัดเจนก่อนนะครับถึงจะได้เข้านะช่วงนี้ก็ถ้ามันอยู่ในกรอบนี้ก็เก็บตามสวิงไปเรื่อยๆก่อนนะ มาดูจาก time frame 4 ชั่วโมงนะครับ4 ชั่วโมงตรงนี้ ราคาเมื่อวันศุกร์นะครับก็ขึ้นทะลุแล้วก็ถูก ดิดกลับลงมานะครับ เราลองมาหา channel ของการเทรดในวันนี้กันนะครับเห็น swing low นะครับเอา low เทียบ low ตรงนี้ Copy ขึ้น high นะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกโซนหนึ่ง ถ้าอิงจาก Time Frame Day นะครับที่บอกว่า มีโอกาสขึ้นนะครับ แต่การขึ้นครั้งนี้เนี่ยอาจจะต้องอาศัยแรงย่อตัวนะครับ โซนนี้นะครับอาจจะใช้เป็นโซนย่อตัวได้นะครับที่ราคาจะลงมานะครับประมาณ50กับ 38.2 ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นโซนพิจารณาดัก buy ของเรานะครับเป็น buy zone ของเรานะครับประมาณนี้ ซึ่งราคาเนี่ยอาจจะมีการลงมาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ดิดตัวขึ้นไปนะครับโดยดิดตัวขึ้นไปเนี่ยเราก็มาดู2ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือ high ล่าสุดนะครับ 1.3 1.3401 นะครับแล้วก็โซนต่อไปก็คือข้างบนนี้ครับ 1.3455 นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ลองมาดูใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับว่าจะมียังไงกันบ้างนะฮะ1 ชั่วโมงอาจจะวันนี้อาจจะลงก่อนนะครับลงมาตรงนี้ ถ้าอิงตาม4 ชั่วโมงกับ1 วันนะฮะจากวันเลยนะครับอาจจะมาตรงนี้นะครับ ผมว่าจาก strong move แท่งนี้นะครับ จากวันนี้เลยนะครับ มันก็จะอยู่บริเวณ 38.2 นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก่อนนะเรามาปิดตรงนี้ก่อนถ้าทะลุไปได้นะครับตำแหน่งต่อไปก็คือประมาณเกือบ161.8 นะครับก็คือ high นะครับ high สูงสุดตรงนี้ โซนดัก buy นะครับก็คือตรงนี้ ลองดูนะครับว่ามีสัญญาณกลับตัวบริเวณนี้หรือไม่นะครับจาก time frame 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ลองดัก buy ดูนะครับ มาดูใน15 นาทีกันบ้างนะครับ15 นาทีผมเห็นเป็น channel ขาลงนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือโซนที่ราคามีโอกาสจะกลับตัวนะครับประมาณ127ถึง 161.8 บริเวณนี้นะครับ อาจจะรอให้ราคานะครับทะลุกรอบนี้มาก่อนนะครับถ้าราคามีการดิดตัวขึ้นไปอีกครั้งนะครับบริเวณนี้เนี่ยอาจจะถ้าใครจะเล่นสั้นๆนะครับอาจจะเซลตรงนี้นะครับบริเวณนี้เลยนะครับ เซลตรงนี้จากนั้นก็ มาดูนะครับบริเวณโซนนี้ว่าราคาผ่านไปได้หรือไม่นะครับถ้าผ่านไปได้นะครับ ก็ปล่อยลงมานะครับปล่อยลงมาพิจารณาโซนนี้นะครับว่ามีสัญญาณกลับตัวหรือไม่ครับบริเวณ127ถึง 161.8 ของ Fibo นะครับมีสัญญาณกลับตัวก็ปิดไปก่อนนะครับปิดไปก่อนแล้วก็เข้า ดูแนวรับแนวต้านเดิมนะครับ1 2นะครับและ3ตรงนี้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเทรดในวันนี้นะครับโชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับเช้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ